ปลาแม่น้ำ ร้านดังเมืองสิงห์บุรี ร้านที่ หม่อมถนัดแดก มารีวิว แต่เราหลงมา อร่อยชุงเบย
<laughs> ทำอะไรไม่ได้ไงพ่อ
วันนี้เรามาร้าน ซ้งปลาแม่น้ำ ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ แล้วก็มาดูเมนู พามเมนู เมนูนะครับ ร้านซ้งปลาแม่น้ำ มีจื้อน้ำ เหมือนแกงส้ม แกงป่า ต้มยำ ทอดกระเทียมราดพริก ทอดน้ำปลา ลวกจิ้ม ผัดใบตั้งโก ผัดฉ่า ผัดกะเพรา อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้สิ <laughs> พี่น้อง ปลาค้าว ปลาหมู ปลากดคัง ปลากาย ปลาสังกะวาด ปลาลิ้นหมา ปลาแดง ปลาน้ำเงิน ปลาเบี้ยว ปลาม้า ปลาเนื้ออ่อน รู้จักปลาอะไรมั่งเนี่ย เฮ้ยแต่ไม่เห็นปลามีปลาบูในนี้เลย
มันคือ signature
รอ เขามีปลาบูด้วย เขาแนะนำปลาบูมา เราก็เลยสั่งปลาบู ปลาบูอะไรวะ
ต้มยำ
ปลาบูต้มยำด้วย ตอนนี้แล้วมาแล้วสองอย่าง อันนี้ เจ้าของร้านแถมมาให้ น่ารักมาก ปลาตะเพียนหางแดงทอดกระเทียม อันนี้ปลา เอ่อ อะไรผัดชาวะ ลืม
ปลาม้าไหม
ปลาม้า
ปลาม้า
ปลาม้าผัดฉา เหลืออีก สองอย่างใช่ไหม
เป็นปลาน้ำเงิน
แบบปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงินปลาบู่แล้วก็
ปลาบู ปลาอะไรอย่าง ปลากรายอ่ะ
ปลา
ปลาเค้า
ไม่ใช่ โอ้โห แต่ละอย่างปลาน้ำเงิน <laughs> เรื่องของเรื่องคือจำไม่ได้ <laughs> ว่าตัวเองสั่งอะไรไป เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ว่ามีอะไรแบบหน้าตาเป็นยังไง ปลาน้ำเงิน อันนี้ชูชีปลาน้ำเงิน เราต้องบอกก่อนเดี๋ยวเราลืม ชูชีปลาน้ำเงิน นะฮะ อันนี้ก็ลืมไปละ
ปลาม้าพัชชา
ปลามาผัดฉ่า ปลาตะเพียนหางแดง ทอดกระเทียม จานใหญ่มากเลยอ่ะ พี่น้อง ปลาบู เนื้อขาวจั๊วะ
ยังพอไหวอยู่
ขาว
ปลาบู เอาเหมือนปลาช่อนอยู่เด้
ขาวก็ปลาช่อน
อ๋อ
ชีวิตนี้เกิดมา
ปลาบู ต้มยำ
มาสามชิ้นเลยกินได้ไหมเนี่ย
เกิดมาหนึ่งชีวิตได้กินปลาบู่
อืม เอาละปลาบู
เหมือนปลาช่อนอยู่เด้
ขาวเจ๊อะ
เออ ระวังก้างนะนะ ชิ้นนั้นน่ะมีก้างอยู่ทางขวา เห็นไหม
อืม เนื้อดีจริง
ร้อน <laughs> ร้อนชัวร์ ท่าเนี้ย เป็นไงฮะ
อืม เนื้อมันลุยๆเลย นุ่มดิ
ก็คือไม่ก็คือไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนอะไร
อืม
แต่อันเนี้ย อันนี้เหมือนปลาช่อน อันนี้ให้เดาน่าจะเหมือนปลา ปลาไม่มีไอเนี้ยพวกปลากดปลาคังอ่ะ
อืม
นี่คือปลาน้ำเงิน
ประมาณ
อย่าไปบอกย่านะว่ากินปลาบู เออ อืม สงสารมันว่ะ
ดูไอ้นี่ไง
อ่ะนี่
ดูเนื้อ
ปลาม้า
ปลาม้า
เหมือนปลาดอลลี่เลยเนี่ย
อืมเนื้ออร่อย
อืมนะเขาว่า อันนี้โอเคเลย
อร่อย
สรุป
ชอบเนื้อนี้สุด
แซ่บทุกอย่างนะจ๊ะน้ำเงิน
อืม
ชูชีปลาน้ำเงิน
อืม
อันนี้คล้ายๆปลากดแต่ว่าเนื้อไม่แน่นเท่าปลากด
จดชื่อปลาไว้เดี๋ยวลืม
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเนื้อไม่แน่นเท่าแต่เหมือนกันอืมใช่อันนั้นนุ่มกว่า
มันไม่ นุ่มนุ่ม
อันนี้อ่ะแดงปลาแดง เอ้ยปลาตะเพียนเนื้อแดง เอ้ยขางแดง
อืมเงียบ
อันนี้ เจ้าของแถมมา
อืม
ไง
อร่อยจริง
อร่อย
หอมดิ
ก็เหมือนปลาตะเพียน
อ่ะ
อืม สรุปอร่อยทุกอย่าง มาจ้ะ